สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่องยูทูบ ล.โหลนรวมดั้ม โอ้ แบบไหนนะ เอ้า โอ้โห โอ้โห นี่พอคันนี้ อันนี้สายอะไรนี่ โอ้ เปิดตัวกับรถหล่อเลย อะไรมีกิ๊กอะไรแบบนี้ เย้ มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ <laughs> โอ้ ลั่นได้ทุกสถานการณ์เหมือนกันเลยเขานี่ <laughs> สายโหด สายโหด โอ้ มองไปเจอแต่ร็อกเลยนี่ ร็อกเกอร์ ร็อกกี้ <laughs> ร็อกในตำนาน โอ้ โอ้ แรด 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 นี่มันต้องแบบนี้ครับ สไตล์ร็อกกี้มันต้องแบบนี้ <laughs> สวัสดีทักทายทีมงานทุกท่านด้วยนะครับผม ขออนุญาตเช็คอินครับ ล.โหลนมาแล้ว มาแล้ว ตามคำขอครับพี่น้อง ตามคำขอเลยคลิปนี้ FC ทางด้านทรัพย์วัชระนะครับพี่น้อง ขอ ล.โหลนมาว่ามาถ่ายแมคโครหน่อย อยากดูท่านโชเฟอร์ เขาว่าอย่างนั้น โอ้ ท่านโชเฟอร์ ท่านโชเฟอร์ขับแมคโครแล้วนี่ อยู่ไหนนี่ มองไปไม่เห็นนะนี่ เห็นแต่เถ้าแก่ ให้เถ้าแก่ขึ้นขับเลยวันนี้ โอ้ แล้วโชเฟอร์คนนั้นไปไหน คนที่หน้าตาดีๆ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ล.โหลนต้องไปแอบหาแล้วแบบนี้ ไปค้นตัวก่อน <laughs> อยู่กับสังกัดทีมงานทรัพย์วัชระนะครับ อำเภอท่าตูม จัดจ้านย่านลุงปุงพี่น้อง มาทำการขุดตอนนี้ ขออนุญาตเช็คอินนะครับ อยู่บ้านขมิ้นครับพี่น้อง บ้านขมิ้น ตำบลเป็นสุขครับ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ อีกเช่นเคย อีกเช่นเดิมพี่น้อง โอ้ โอ้ ดวลเดือด ดวลเดือด ยอมเลย ยอมเลย เข้าคันนาเลย ไม่สู้ ไม่สู้ <laughs> โอ้ สิงห์ไฮเทคไม่สู้นั่นน่ะ เจอสเต็ปท่านร็อกเข้าไป โอ้ แอบคันนาเลย <laughs> เอา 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 ความมันบังเกิดพี่น้อง เป็นคลิปที่ 2 ของ ล.โหลนที่ได้มาติดตาม ณ หน้างานขุดของทีมงานทรัพย์วัชระครับ ก่อนหน้านี้ไปดูลอกหน้าดินแถวตั้งใจนะ วันนี้มาดูแถวขมิ้นหน่อย สวัสดีทักทายแซมซายมาทุกคนด้วยนะครับผม แซมซายโซะละมิด โซะละมิดมาให้หน่อยเฮ้ย โอ้ เอา เปิดตัวกับการออกตัวของท่านส้ม โอ้ ส้มสมหวังเลยนี่ ดูข้างนอกเหมือนไม่มีอะไรนะครับพี่น้อง แต่ดูช่วงล่างเขานี่ โอ้ เก็บสีมาใหม่นะนี่ ใช่ไหม สวยงามเลยคันนี้ ระดับมาตรฐานแบบนี้ เป็นที่ไหนไปไม่ได้พี่น้อง ทีมงานทรัพย์วัชระนี่ อู่บอยเซอร์วิสล้วนๆ <laughs> โอ้ มีแต่มาตรฐานแล้วนะนี่ แต่ละคันนี่ โอ้ คนแจกตั๋วก็อยู่นี่แหละพี่น้องนี่ นู่น โอ้ ตากแดดตากลม เดี๋ยวเรามาตามติดสายโหดของเราดีกว่าครับ วันนี้เขาจะมีอะไรโชว์หรือเปล่า เขาจะโชว์ควันดำหรือไม่คลิปนี้ ห้ามพลาดพี่น้อง จับตามองเลยคันนี้ ห้ามพลาดสายตา ทรัพย์วัชระ มีลู่ลมข้างบนบอกว่าเกือบหล่อนะพี่น้องนี่ โอ้ แถวไหนเกือบหล่อนี่ มาจากแถวอาแวะบ่ ใช่ไหม โอ้ หัวหน้าใหญ่อยู่แถวอาแวะนั่นนี่ <laughs> น้องอะตอม King of Truck เสี่ยบามดัมซิ่งครับ ทีมงานหลอยแสบ โอ้ แสบอะไร <laughs> ช่างโมสปริงโต มีอะไรอีก โอ้ โคตรเยอะจัดพี่น้อง สติกเกอร์คันนี้ อ่านไม่หมดแน่นอน ต้องไปไล่เรียงใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าทางด้านเสี่ยบามจะโชว์อะไรครับ ในคลิปนี้พี่น้องจับตามองเลย ห้ามพลาด ห้ามพลาด อีกไม่กี่วินาทีที่จะถึงนี้ <laughs> เอา น่าจะเต็มแล้ว มาดูกันว่าเขาจะมีอะไรโชว์เรา คืบคลานมาแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ จับตามอง จับตามอง โอ้ โอ้ โอ้โธ่ โหดกว่านี้หาชมได้ที่ไหนพี่น้อง <laughs> โอ้ ภาษาอีสานบอกว่าไอ้พ่อแม่กันแบบนี้ <laughs> โอ้ เดี๋ยวมาดูขึ้นทางครับ ตามติดได้เลย การขึ้นทางไม่ธรรมดาอยู่แล้ว โอ้ โอ้ ต้องตาม ต้องตาม โอ้ มันจะเหลือเฟืองท้าย มันจะเหลือเพลาข้างไหมแบบนี้นี่ โอ้ โอ้ ฟังเอาพี่น้อง เอา เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยสิงห์ไฮเทคครับ คันนี้ ขุมพลังอาร์มถ้อยเสียครับ มีสติ๊กเกอร์ ล.โหลนอยู่ด้านบน โอ้ แจ๋วเลย แจ๋วเลยครับ ขอบ โอ้ มาดูว่าจะลั่นหรือเปล่าคันนี้ โอ้ สวัสดีครับ ทีมงานทรัพย์วัชระ อู่บอยเซอร์วิสล้วนๆ <laughs> นี่ ของแท้ ของแท้ จัดจ้านย่านอำเภอจอมพระอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูคันนี้พุ่งทางหน่อย ลั่นหรือเปล่า โอ้โห หมกเม็ดไหมคันนี้ หมกเม็ดไหมนี่ ระยะพุ่งเกียร์ 2 ถึงเกียร์ 3 ครับ ลั่นบ้านแตกเลยทีมงานนี้ มาฟังน้ำเสียงครับพี่น้อง โอ้ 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 ลากเกียร์ 4 นี่ ลากยาว ลากยาว HO 7D ครับ 195 รุ่นนี้ อู้ ระยะ 300-400 เมตรยังลั่นครับ เอา เรามาตามคันนี้กันต่อครับพี่น้อง สติกเกอร์สีแดงด้านบนบอกว่าเจ๊ดาว จัดจ้านย่านจอมพระครับ จัดจ้านย่าน ปตท. แถวๆ นั่นแหละ <laughs> มีอะไรบ้างสติ๊กเกอร์คันนี้ โอ้ ยังอยู่ไกลเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาใกล้ๆ ก่อน มองไม่ค่อยเห็น ซิลไปสู้เพอนะ สายตานะ <laughs> ปุแรงโพด ผมว่าจะออกไปถ่ายใกล้ๆ ออกไปไม่ได้พี่น้อง แดดจัดเกิน ร้อนเผาหัวเลยแบบนี้ โอ้ แทบจะเป็นลม แดดทุกวันนี้ โอ้ ท่านร็อกคันนี้ ร็อกคลาสสิกนะนี่ มีมานาน โอ้ อู่ช่างท็อปเจริญยนต์ ต่อไป โอ้ เดี๋ยวต้องตามคันนี้ น่าจะหมกเหมือนกันนะนี่ หะมาปูเหมือนกัน โอ้โห โอ้โห แฝดสอง 4 นิ้ว ไม่มีการธรรมดาอยู่แล้ว ตามติดได้เลยพี่น้อง โอ้ เอาตัวก่อน เอาตัวก่อน ชอบเหลือเกินนี่ สับ 3 สับ 4 นี่ แต่ละคันนี่ ปล่อยพลังเต็มที่พี่น้อง ไม่มีการกัก ไม่มีการอั้นอยู่แล้ว เพราะว่าพุ่งเนิน <laughs> เนินลาดยาง มาฟังน้ำเสียงคันนี้กันครับ โหดหรือไม่โหด เหมือนกับทุกคันหรือเปล่า โอ้ อ๋อ สับสอง โอ้ เอา ไม่เข้าอีก เกียร์อะไรนะ โอ้ บอกแล้ว หมกเม็ด หมกเม็ด โอ้ เอา เดี๋ยวหาคลิปปิดเกมก่อนพี่น้อง หาคลิปปิดฉากก่อน ปิดฉากกับคันนี้บ่ ปิดฉากกับแมคโครดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูแมคโครกันหน่อยครับ สักนิดหนึ่ง อ๋อ มาดูรถขุดกันหน่อยครับ โอ้ ช่องเฟซบุ๊ก สิริวัฒน์ สมสวย โอ้ ทรัพย์วัชระนี่พี่น้อง ของแท้เลย พี่โชเฟอร์ไม่อยู่นะ ไปเอาน้ำมัน อยู่แต่เถ้าแก่ เมื่อกี้เถ้าแก่ขับเอง โอ้ มันดับเองเลยพี่น้อง ระบบนี้ถึงเวลาเขาก็ดับเองเลย อู้ มีอะไรบ้างวะนี่ ช่องยูทูบอีสานใต้ดำแต่งครับ แล้วก็อ่านว่าอะไรนี่ อ่านเอาพี่น้อง ผมน่าจะอ่านไม่ได้หรอกนี่ โอ้ มีตาโตด้วย ซุปเปอร์ XM ครับ SK 140 LC หรือว่าลองแคเรียนะพี่น้อง ท่านมิชลิน อยู่ด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดท่านนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งหายไปไหน โอ้ น่าจะหลุดนะ เดี๋ยวมาดู XM หน่อยครับ มีอะไรเพิ่มเสริมเติม น่าจะตรงนี้ครับ XM เขาจะมีตัวนี้นะพี่น้องนี่ เขาเรียกว่าดาม ดามไอ้ตรงล้อนำนี่ครับ อย่างนี้นะ XM ถ้าเป็น Super X จะไม่มีครับ เขาบอกผมอย่างนั้นนะ โอ้ โรลเลอร์ข้างล่างมีกี่ลูกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลูกนะครับ ลูกโรลเลอร์มีเจ็ดลูกอยู่ข้างล่าง ข้างบนน่าจะเป็นลูกแคเรียสองตัวครับ หรือว่าสองลูก ใบแท็กน่าจะ 70 ครับ 70 หรือ 80 นี่ ดูไม่ออกนะพี่น้อง แต่คิดว่าน่าจะ 70 ครับ โอ้ เสริมทางซ้ายทางขวาครับ นี่ ตัวเสริมนะพี่น้อง เหล็กหนาอยู่ ประมาณ 1 นิ้วเลย เป็นอย่างต่ำ โอ้ มาเยี่ยมชมเลยครับ รถขุด นานๆ เราจะได้มาถ่ายตอนที่รถดับเครื่องนะพี่น้อง โอ้ ดูครับ สภาพเยี่ยมมากเลย ชุด control ครับ ชุดแพ control ใช่ไหม เขาเรียกอย่างนั้นบอก อันนี้น่าจะเป็นมอเตอร์สวิงใช่ไหม เป็นมอเตอร์สวิงครับ อันนี้เติมน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิง อันนั้นน่าจะเป็นไฮดรอลิกหรือเปล่า น่าจะเติมไฮดรอลิกครับ